สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม หรือแอดไลน์เบอร์นี้ค่ะ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ มีตัวแอดนำหน้า สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลย วันนี้นะคะทางช่องมาใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการที่หนึ่ง ของดีของเด็ดอยู่ช่วงท้ายคลิปนะคะ รายการที่หนึ่ง องค์นี้ค่ะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย สวยเก่าสภาพดีนะคะ เป็นพระเนื้อชินองค์ใหญ่ๆเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สององค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ รายการที่สองเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ สวยๆใบหน้ารายละเอียดดูดีชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อหน่ายค่ะ รายละเอียดสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าดูดีชัดเจนนะคะ ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่สอง สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระพิฆเนศเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่สามเป็นพระพิฆเนศ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ปิดทองเก่าๆนะคะ คราบกุฝังตามซอกเต็มไปหมดเลย สวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่สาม ตรงใต้ฐานมีรอยจานยันแบบนี้ด้วยค่ะ รายการที่สามนะคะ สามร้อย บาทค่ะ สามร้อย บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบรุ่น เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่ทราบรุ่น สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย สวยสภาพดีแบบนี้รายการที่สี่ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นพระนาคปกค่ะ เป็นเหรียญพระนาคปกแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกแบบนี้เลย สวยเก่าดูดีแบบนี้นะคะ ตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ รายการที่ห้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญเต่าปางเปิดโลกนะคะ เป็นเหรียญเต่าปางเปิดโลกค่ะ รายการที่หก สีสวยเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสีสวยสภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการที่หกนะคะ เหรียญเต่านะคะ ปางเปิดโลกแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิว เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณค่ะ ตัวเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์สวยๆแบบนี้เลย รายละเอียดดูดีแบบนี้นะคะ ใบหน้าสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย เขียนปีพศสองห้าหนึ่งสามนะคะ ที่ด้านหลังเหรียญ ด้านหลังเหรียญจะเขียนว่าสร้างพระประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ เหรียญนี้ นี่ค่ะ ขอบข้างสวยดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด ปีหนึ่งเจ็ดค่ะ องค์นี้ สภาพเหรียญนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สภาพเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย ที่ด้านหลังเหรียญมียันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเหรียญ เป็นยันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สวยสภาพดีแบบนี้นะคะ เดิมๆเก่าๆเลยรายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน เก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ด้านหลังมีรอยจาน อ่า มี มียันแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่ามาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆนะคะ รายการที่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ ตัวเหรียญสภาพใช้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสภาพใช้เก่าๆแบบนี้ ด้านหลังมีรอยจานยันแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เนี่ยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะใบหน้ารายละเอียดดูดีแบบนี้เลยนะคะ หัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆแบบนี้นะคะ ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนปีพศสองห้าหนึ่งแปด เหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ ขอบข้างยังพอเห็นนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามแปด นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามแปด รายละเอียดใบหน้าดูดีแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนว่ากรมตำรวจค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้นะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญโล่หลวงพ่อพรหมแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสี่ สวยๆ เป็นเนื้อโลหะสีทองแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สวยเก่าสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมเหรียญโล่ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้า องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระเนื้อผงหนุมานแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนุมานแบบนี้เลย หนุมานเนื้อผงนะคะ เก่าๆ เลี่ยมกรอบพลาสติก เจ้าของเดิมเขาเพิ่งไปเลี่ยมมานะคะ เพิ่งไปเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะคะ เก่าๆ สภาพนะคะ องค์พระเก่าๆแบบนี้ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบหกนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง เอ่อ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่ ตัวเหรียญสภาพใช้งานเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆเดิมๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญสภาพดีนะคะ ตัวเหรียญสภาพดี ใบหน้ายังชัดเจนแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย สวย ปีพศหกเจ็ดค่ะ เขาเขียนว่าปีพศหกเจ็ดแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะ มีหลายหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ มีหลายหน้า ด้านหลังนะคะ เขียนคำว่าปีเถาะ ปีสองห้าสามศูนย์นะคะ ปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญจีน เป็นเหรียญหน้าจีนแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดดูดีสวยๆ สภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือภาษาจีนค่ะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆ สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพ้วนะคะ รุ่นกันภัยค่ะ รุ่นกันภัยเหรียญหล่อหลวงพ่อแพ้ว องค์ใหญ่ๆ สวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสวยกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญจอบค่ะ หลวงพ่อเงิน เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสภาพดูดีแบบนี้เลย ตัวเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนั่งกลีบบัวค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนั่งกลีบบัวนะคะ ใบหน้าดูดีแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆตามสภาพเลยค่ะ ด้านหลังเขียนปีพศสองห้าสามสองแบบนี้นะคะ สวยเก่าดูดีแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบสาม มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อแม่นางกวักค่ะ ไม่ทราบที่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อแม่นางกวักไม่ทราบที่ สวยดูดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระปิดตา เนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เป็นพระปิดตาสองหน้านะคะ แบบนี้เลย เก่าๆสภาพดีค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก รายการที่ยี่สิบห้านะคะ พระปิดตาพิมพ์สองหน้าแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ยี่สิบหก เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆสภาพใช้นะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆสภาพใช้แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปของดีของเด็ดกันแล้วนะคะ รายการต่อไปนะ ของดีของเด็ดค่ะ องค์นี้นะคะ พอดีว่าทำงานนอกสถานที่นะคะ เลยไม่ได้เอาถาดสวยๆสีดำมา เนี่ยนะคะ เซตนี้นะคะ ให้ดูก่อน เซตนี้นะคะ องค์ละแปดร้อยค่ะ เซตนี้นะคะ องค์ละแปดร้อย เดี๋ยวเริ่มจากเขี้ยวนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเขี้ยว เขี้ยวแกะเสือค่ะ องค์นี้เป็นเขี้ยวแกะเสือไม่ทราบหลวงพ่อ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ ติดปลายเขี้ยวนะคะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นี่ค่ะ สวยสภาพดีแบบนี้มาพร้อมกรอบสีทองฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้สวยๆนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อ เอ่อ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองพ่นทรายมาแบบนี้ นี่ค่ะ พ่นทรายสวยๆมาแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญไม่ทราบที่ เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ สวยๆจับขอบเงินมาแบบนี้นะคะ เก่าๆสภาพดี แปดร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเขาแกะแพะเลี่ยมรัดเงินรัดกระเช้าเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เขาแกะแพะเลี่ยมรัดกระเช้าเงินแบบนี้นะคะ แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทรัดกระเช้าเงินนะคะ แปดร้อยบาท เป็นเขาแกะแพะนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะ สนิมสวยๆใบหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูดีแบบนี้เลยค่ะ มีเสี้ยนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะ แปดร้อย บาทค่ะ แปดร้อย บาทเซตนี้นะคะ แปดร้อย บาท รายการต่อไปเซตต่อไปนะคะ รายการเซตต่อไปเซตนี้ค่ะ เซตนี้สององค์นะคะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย เริ่มจาก เริ่มจาก พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระร่วงเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ องค์นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดงนะคะ สวยเก่าดูดีแบบนี้เลยแห้งๆ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเสือ เป็นเขี้ยวแกะเสือรัดกระเช้าเงินนะคะ เขี้ยวแกะเสือรัดกระเช้าเงินมาแบบนี้เลย สภาพเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์รัดกระเช้าเงินทั่วทั้งองค์แบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อไปนะคะ เซตนี้ค่ะ เซตนี้นะคะ เป็นเลี่ยมเงินทั้งคู่เลยนะคะ เป็นเลี่ยมเงิน เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีนาคแบบนี้นะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อโลหะสีนาคมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะคะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้นะคะ สองพันสองร้อย ค่ะ เหรียญนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้ สองพันสองร้อย บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลทองเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ กระไหลทองเก่าๆเดิมๆมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย สองพันสองร้อย นะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพระบ้านบายหนูสุกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ